สาวๆ คนไหนที่ชอบนั่งไขว่ห้างสวยๆ แบบคุณ bowkielion นะคะ ต้องฟังคลิปนี้ให้จบ แล้วเตรียมสตางค์ไปทำกายภาพพร้อมๆ กับหมอลูกเกดได้เลย ใช่แล้วค่ะ ขนาดตัวหมอเองยังเพิ่งรู้เลยนะคะ ว่าการนั่งไขว่ห้างเนี่ยมีผลให้มันกดทับเส้นประสาททั้งที่สะโพกแล้วก็ข้อเข่าหนักมาก คือถ้ามองจากด้านหลังนะคะ จะเห็นว่าตรงสะโพกเราเนี่ยมีเส้นประสาทสีเหลืองนะ ตัวนี้เรียกว่า sciatic nerve เส้นประสาทนี้นะคะ เมื่อมันถูกกดทับไปนานๆ ก็จะเริ่มมีอาการปวดชาร้าวลงขานะคะ ในบางคนรุนแรงถึงขั้นยกขาไม่ขึ้นแบบคุณ bowkielion เลย โดยผู้เชี่ยวชาญเขาก็ออกมาแนะนำว่าทางที่ดีนะคะ เราไม่ควรนั่งไขว่ห้าง ให้เรานั่งเอียงเอียงเฉียงเฉียงแบบนี้ก็ดูสวยแล้ว หรือจะไขว้แค่ที่ปลายเท้าแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็ดูสวยเหมือนกัน การนั่งไขว่ห้างนอกจากกดเส้นประสาทที่สะโพกแล้วนะคะ ที่เข่าก็โดนกดเหมือนกัน อันนี้ก็มีผลทำให้ปลายเท้าอ่อนแรง กระดกปลายเท้าไม่ได้ อย่าลืมกด save แล้วก็แชร์คลิปนี้ไปให้กับเพื่อนสาวที่ชอบนั่งไขว่ห้าง fierce ๆแบบนี้ด้วยนะคะ จะสวยอย่างเดียวไม่ได้ เข่ากับสะโพกต้องดีด้วย หมอเองก็จะเลิกนั่งไขว่ห้างเหมือนกันค่ะ